อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @pk24 อย่าลืม @pk24
หวังสร้างประวัติศาสตร์ เป๊ปตั้งเป้าพาแมนซิตี้คว้าแชมป์ลีก 4 ฤดูกาลติดต่อกัน เป๊ป กัวร์ดิโอลาผู้จัดการทีมคนเก่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้ทีมแกร่งแห่งพรีเมียร์ลีกอังกฤษตั้งเป้าที่จะพาลูกทีมสร้างประวัติศาสตร์ด้วยการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกมาครองเป็นฤดูกาลที่ 4 ติดต่อกันให้ได้ โดยเป๊ป กวาร์ดิโอลานายใหญ่ชาวสเปนกล่าวว่า การคว้า3แชมป์เมื่อฤดูกาลที่แล้วส่งผลต่อความรู้สึกของนักเตะทุกคนอย่างมากทุกคนต่างก็หวังว่าจะได้สัมผัสความรู้สึกแบบนี้อีกครั้งโดยเฉพาะการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกเป็นฤดูกาลที่ 4 ติดต่อกัน มันเป็นสิ่งที่ยากเพราะเรายังไม่เคยมีทีมไหนทำได้มาก่อน ผมเข้าใจดีว่าทำไมมันเป็นเรื่องยากของทุกทีมเพราะเมื่อพวกคุณลงเตะไปพร้อมกับพรีเมียร์ลีกและแชมเปี้ยนส์ลีกไม่มีใครที่อยากจะทิ้งแชมป์รายการใดรายการหนึ่ง เราต้องพยายามทำผลงานที่ดีในศึกแชมเปี้ยนส์ลีกด้วยเช่นกัน สถานการณ์ล่าสุดแมนซิตี้ขยับไปรั้งจ่าฝูงอีกครั้งหลังสามารถเฉือนเอาชนะไบรตันได้สำเร็จ 2-1 เมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา รวมทั้งอาร์เซนอลก็ทำได้เพียงแค่เสมอเชลซี ปัจจุบันซิตี้มีทั้งหมด 21 แต้มเท่ากับอาร์เซนอลแต่ประตูได้เสียดีกว่าและคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก 3 สมัยติดต่อกัน ถ้าทำได้อีกครั้งจะเป็นทีมแรกในประวัติศาสตร์ที่เป็นแชมป์ 4 สมัยติดต่อกัน พรีเมียร์ลีก 5 นัดหน้าแมนซิตี้ไม่เบาอาร์เซนอลลิเวอร์พูลสเปอร์มีลุ้นแซง เปิดโปรแกรมพรีเมียร์ลีก 5 นัดต่อไปของ 4 ทีมหัวแถวของตารางดูแล้วจ่าฝูงแมนซิตี้งานไม่เบาเพราะต้องเจอทั้งแมนยูเชลซีลิเวอร์พูลและสเปอร์ เป๊ป กัวร์ดิโอลาผู้จัดการทีมแมนซิตี้นำทัพระบายสีฟ้าแซงกลับมาเป็นจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกด้วยการเปิดเอติฮัดสเตเดียมเฉือนชนะไบรตัน 2-1 เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา หลังลงเล่นไปแล้ว 9 นัดแมนซิตี้มี 21 คะแนนเท่ากับอาร์เซนอลแต่ลูกทีมของเป๊ปมีผลต่างประตูได้เสียที่ดีกว่าขณะที่ลิเวอร์พูลรั้งอันดับ 3 มี 20 คะแนน อย่างไรก็ตาม จ่าฝูงหลังจบสัปดาห์นี้ยังมีโอกาสเปลี่ยนมือเพราะสเปอร์ทีมอันดับ 4 ที่ลงเล่นไป 8 นัดมี 20 คะแนนจะเปิดบ้านเจอกับฟูแล่ม โดยหากคว้า 3 แต้มก็จะผงาดครองบัลลังก์จ่าฝูงทันที โดยโปรแกรม 5 เกมลีกนัดต่อไปของ 4 ทีมนำมีดังนี้ แมนซิตี้ 29 ตุลาออกไปเยือนแมนยูไนเต็ด 4 พฤศจิกายนเปิดบ้านเจอบอร์นมัธ 12 พฤศจิกายนออกไปเยือนเชลซี 25 พฤศจิกายนเปิดบ้านพบลิเวอร์พูล 3 ธันวาคมเปิดบ้านเจอสเปอร์ อาร์เซนอล 28 ตุลาคม เปิดบ้านเจอเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด 4 พฤศจิกายนออกไปเยือนนิวคาสเซิล 11 พฤศจิกายนเปิดบ้านเจอเบอร์สลีย์ 25 พฤศจิกายนออกไปเยือนเบรนท์ฟอร์ด 2 ธันวาคมเปิดบ้านเจอวูฟแฮมป์ตัน ลิเวอร์พูล 29 ตุลาคมเปิดบ้านเจอฟอเรสต์ 5 พฤศจิกายนออกไปเยือนลูตัน 12 พฤศจิกายนเปิดบ้านเจอเบรนท์ฟอร์ด 25 พฤศจิกายนออกไปเยือนแมนซิตี้ 3 ธันวาคมเปิดบ้านเจอฟูแล่ม สเปอร์ 23 ตุลาคมเปิดบ้านเจอฟูแล่ม 27 ตุลาคมออกไปเยือนคริสตัลพาเลซ 6 พฤศจิกายนเปิดบ้านเจอเชลซี 11 พฤศจิกายนออกไปเยือนวูฟแฮมป์ตัน และ 26 พฤศจิกายนเปิดบ้านเจอแอสตันวิลล่า แมนซิตี้ประณามแฟนทีมตัวเองร้องเพลงดูหมิ่นเซอร์บ๊อบบี้ชาลตัน แมนเชสเตอร์ซิตี้ออกโรงจวกกองเชียร์ของทีมที่ร้องเพลงเชิงดูหมิ่นเซอร์บ๊อบบี้ชาลตันขอให้แฟนบอลนิสัยดีที่เห็นเหตุการณ์นี้แจ้งข้อมูลเข้ามาด้วยเพื่อจะได้ลงโทษคนที่ทำผิดได้ แมนเชสเตอร์ซิตี้ประณามแฟนบอลบางส่วนของทีมที่ร้องเพลงดูหมิ่นเซอร์บ๊อบบี้ชาลตันตำนานดาวเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ชาลตันเสียชีวิตแบบกระทันหันเมื่อวันเสาร์ที่ 21 ตุลาที่ผ่านมาแฟนบอลชาวอังกฤษหลายคนก็เสียใจกับเรื่องนี้ด้วยเพราะชาลตันเคยเล่นให้กับทีมชาติถึง 106 นัดพร้อมทำผลงานโดดเด่นยิงไป 49 ประตูและเป็นหนึ่งในขุนพลทีมชาติอังกฤษชุดคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกปี 1966 อย่างไรก็ตามระหว่างช่วงพักครึ่งเกมที่แมนซิตี้เอาชนะไบรตัน 2-1 เมื่อวันที่ 21 ตุลาที่ผ่านมา ก็มีบางคนของกองเชียร์แมนซิตี้ร้องเพลงว่า Bobby in the box ซึ่งคำว่า box มันแปลเป็นคำว่าโลงศพได้ด้วยทำให้เพลงนี้สามารถแปลประมาณได้ว่าบ๊อบบี้ตายห่าแล้วก็ได้ ทั้งนี้มันมีการเผยแพร่คลิปดังกล่าวลงโลกออนไลน์จนทำให้ถูกพูดถึงมากพอตัวกระทั่งล่าสุดแมนซิตี้ก็ออกมาตำหนิแฟนบอลทีมตัวเองพร้อมบอกจะลงโทษคนที่ทำผิดด้วยการห้ามแฟนบอลเหล่านั้นเข้ามาชมเกมในสนาม แถลงการณ์ของแมนซิตี้ระบุว่า แมนเชสเตอร์ซิตี้ผิดหวังอย่างมากที่ได้รับทราบถึงรายงานว่าแฟนบอลบางส่วนของเราร้องเพลงเชิงดูหมิ่นเซอร์บ๊อบบี้ชาลตัน ในบางส่วนของเอติฮัดสเตเดียมระหว่างช่วงพักครึ่งของเกมพรีเมียร์ลีกนัดเจอกับไบรตันเมื่อวานนี้ เราขอประณามการร้องเพลงแบบนี้อย่างเต็มที่และอยากขอโทษครอบครัวกับเพื่อนๆของเซอร์บ๊อบบี้รวมไปถึงเหล่าผู้คนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยกับเรื่องที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ จริงๆเราเองวันนั้นเราก็มีการยืนสงบนิ่งเพื่อไว้อาลัยให้กับฟรานซิสลีซึ่งเป็นตำนานของเราแท้ๆแฟนบอลแมนซิตี้ควรจะตระหนักว่าวงการนี้ควรจะมีการให้ความเคารพกันอย่างเต็มที่ ทีมงานรักษาความปลอดภัยของเรากำลังตรวจสอบคลิปจากกล้องวงจรปิดในพื้นที่ต่างๆและขอขอบคุณที่แจ้งถึงเรื่องนี้เรายินดีที่จะรับข้อมูลใดๆก็ตามที่จะช่วยให้เราหาตัวคนที่ทำผิดเจอเพื่อที่เราจะได้ดำเนินการสั่งมาตรการแบนพวกเขาอย่างเหมาะสมได้ แฟนบอลคนไหนก็ตามที่เห็นหรือได้ยินพฤติกรรมแบบนี้ให้แจ้งสิ่งที่พวกเขาเห็นมายังทีมงานด้านรักษาความปลอดภัยของเรา เป๊ปเผยสาเหตุใช้นายด่านตัวสำรองเกมเฉือนไบรตัน สเตฟาน ออเตกาได้รับโอกาสในการเฝ้าเสาให้กับแมนซิตี้ในเกมวันเสาร์ที่ผ่านมาขณะที่เอเดอร์สันต้องนั่งเป็นตัวสำรองเป็นนัดแรกในรอบหลายเกม เป๊ป กวาร์ดิโอลานายใหญ่แมนซิตี้ได้ออกมาเปิดเผยถึงสาเหตุที่เขาใช้งานสเตฟาน ออเตกาเป็นผู้รักษาประตูตัวจริงในเกมพรีเมียร์ลีกที่เอาชนะไบรตันไปได้เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา กุนซือชาวสเปนใส่ชื่อของเอเดอร์สันเป็นตัวสำรองเท่านั้นหลังเจ้าตัวเพิ่งบินกลับมาจากการเล่นให้กับทีมชาติบราซิลเมื่อช่วงกลางสัปดาห์และได้ส่งออเตกาลงเป็นตัวจริง เรื่องของเรื่องก็คือเอเดอร์สันเดินทางกลับจากบราซิลซึ่งมันใช้เวลานานมากมันเกิดขึ้นมาแล้วหลายครั้งและเขาก็ยังเล่นได้แต่ในครั้งนี้เขาเล่นกับทีมชาติไป2นัดวันแรกที่เขามาถึงสโมสรเขาดูเหนื่อยมาก ปกติแล้วออเตกาจะได้ลงเล่นฟุตบอลในศึกคาราบาวครับแต่ตอนนี้เราตกรอบไปแล้วและเอฟเอคัพสำหรับเอ็ดดี้มันดีต่อเขาที่จะได้พักผ่อนในเมื่อนักเตะคนอื่นก็ยังมีโอกาสล้าได้ผู้รักษาประตูก็ต้องล้าบ้าง ออเตกาเล่นกับบอลได้อย่างยอดเยี่ยมเขามีความอดทนและใจเย็นและการผ่านบอลก็เต็มไปด้วยคุณภาพนั่นเป็นเหตุผลที่เราเลือกเขาลงในสนาม เข้าตาเป๊ป กวาร์ดิโอลาแมนซิตี้จ้องดึงดาวรุ่งเชลซีช่วงปีใหม่ เป๊ป กวาร์ดิโอลาผู้จัดการทีมแมนซิตี้ตั้งเป้าเสริมทัพในช่วงเปิดตลาดเดือนมกราคม โดยหิวกระหายคว้ากองหลังดาวรุ่งของเชลซีสโมสรร่วมพรีเมียร์ลีกมาร่วมทัพ กวาร์ดิโอลายอดกุนซือชาวสเปนตกเป็นข่าวกับพ่อค้าแข้งหนุ่มอีกรายโดยมีการแฉว่าเขาต้องการให้แมนซิตี้ฉุดเอียนมาเซ่นแบ็กซ้ายสัญชาติดัตช์ของสิงห์บลูมาร่วมทีม และเชื่อว่ามีโอกาสสมหวังเนื่องจากเชลซีพร้อมโลกกองหลังวัย 21 หากปฏิเสธการต่อสัญญาในระยะยาว หลังคว้าตัวมาจาก PSV ตั้งแต่สมัยเป็นเยาวชน เชลซีก็ปล่อยมาเซ่นให้ย้ายไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์กับหลายสโมสรแบบยืมตัว เมื่อซีซั่นก่อนก็มีส่วนช่วยให้เบิร์นลีย์ได้เลื่อนชั้นสู่พรีเมียร์ลีก กระทั่งซีซั่นนี้สิงห์บลูก็ส่งประเดิมสนามกับทีมชุดใหญ่เนื่องจากเบนชิเมลแบ็กซ้ายทีมชาติอังกฤษล้มเจ็บ อย่างไรก็ดีมาเซ่น ยังไม่ถึงขั้นได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในเกมลีกซีซั่นนี้แถมเกือบย้ายทีมเมื่อช่วงซัมเมอร์ด้วยเนื่องจากเดอะคาเรตติดต่อขอซื้อในราคา 31.5 ล้านปอนด์ แต่เจ้าตัวขอต่อสู้แย่งตำแหน่งในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ต่อไป ที่สำคัญมาเซ่นยังเหลือสัญญากับเชลซีในปีสุดท้าย โดยมีออปชั่นต่อสัญญาอีกปี แต่มีการระบุว่าทีมดังจากกรุงลอนดอนพร้อมขายในช่วงปีใหม่ หากเจ้าตัวไม่คิดจะต่อสัญญา ส่งผลให้เป๊ป กวาร์ดิโอลาหวังดึงมาปลุกปั้นเนื่องจากต้องการกองหลังถนัดซ้าย และสามารถเติมเกมรุกได้มาช่วยแบ่งเบาภาระของนาธานอาเก้และยอสโก กวาร์ดิโอน โดยก่อนหน้านี้ในช่วงซัมเมอร์แมนซิตี้เพิ่งเซ็นสัญญากับมาเตโอ โควาซิชมิดฟิลด์เชลซีด้วยค่าตัว 25 ล้านปอนด์